นายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นางดวงจิต ปรัชกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ นำพุทธศาสนิกชนประกอบพิธีผูกพัทธสีมา ฉลองสมโภชอุโบสถ และวิหารหลวงพ่อเสียนจำลอง ที่วัดป่านาบุญ หมู่ที่ห้า ตำบลแม่แตง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้แทนหน่วยงานราชการ และพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเข้าร่วมพิธี ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย ถวายเครื่องสักการะ จากนั้นทำความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เปิดกรวยเครื่องราชสักการะ พร้อมอัญเชิญและอ่านประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานวิสงครามสีมา ก่อนนำไปถวายแด่พระสงฆ์ ทั้งนี้พื้นที่บริเวณที่สร้างวัดป่านาบุญแห่งนี้ แต่เดิมเป็นสวนลำไย จากนั้นได้มีคณะจิตศรัทธา ซื้อที่ดินแห่งนี้ถวายแด่หลวงพ่อประสิทธิ์ปุญญมากโร เพื่อใช้ในการสร้างวัด ต่อมามีผู้มีศรัทธาซื้อที่ดินถวายวัดเพิ่มเติม ทำให้ปัจจุบันวัดป่านาบุญมีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน สี่สิบสาม ไร่ สองงาน สามสิบเจ็ด ตารางวา ซึ่งทางวัดได้จัดสรรให้เป็นพื้นที่ป่า โดยมีการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมเป็นจำนวนมาก ทำให้มีความร่มรื่นและเงียบสงบ เหมาะแก่การปฏิบัติบำเพ็ญภาวนา ตามปฏิปทาของพระบุรพาจารย์